โฆษกทบ ร่อนแถลงปมนายพลข่มขู่ศิลปินดังแสตมป์ อภิวัชร์อยู่ระหว่างการตรวจสอบ โฆษกทบ ร่อนแถลงปมนายพลข่มขู่ศิลปินดังแสตมป์ อภิวัชร์อยู่ระหว่างการตรวจสอบหากพบผิดจริงจะดำเนินการตามระเบียบ กลายเป็นประเด็นร้อนกรณีแสตมป์ อภิวัชร์เกื้อถาวรสุขนักร้องดังออกมาเปิดเผยว่าหายหน้าไม่รับงานร้องเพลงเกือบสองปีเพราะภรรยาถูกคุกคามมาเป็นสิบปีแล้วทั้งที่ไม่รู้จักกันแม้ที่ผ่านมาดำเนินการฟ้องร้องและภรรยาชนะคดีในศาลแล้วแต่พ่อคู่กรณีรายหนึ่งซึ่งเป็นระดับนายพลข่มขู่จะยัดคดีทางการเมืองก่อนบุกไปถึงบ้านแม่ของแสตมป์รวมทั้งมีพฤติกรรมคุกคามหลายเรื่อง ล่าสุดวันนี้ สิบแปด มกราคม หกสิบแปดด้านกองบัญชาการกองทัพบกหลังรับทราบเรื่องดังกล่าวก็ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบกำลังพลที่ถูกพาดพิงตามข่าวแม้เป็นเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าหากตรวจสอบแล้วพบกระทำความผิดจริงกองทัพบกจะดำเนินการตามระเบียบอย่างเหมาะสม โดยเพจทีมโฆษกกองทัพบกได้ออกจดหมายแถลงระบุว่าโฆษกทบแจ้งกรณีข่าวนายพลข่มขู่ศิลปินดังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบพร้อมรับฟังข้อร้องเรียนตลอดจนประสานให้ความช่วยเหลือแม้เป็นเรื่องส่วนตัวจากกรณีที่ปรากฏข่าวในประเด็นที่ศิลปินนักร้องท่านหนึ่งได้กล่าวถึงบุคคลที่เป็นกำลังพลของกองทัพบกว่าเกี่ยวข้องกับการคุกคามและข่มขู่ ซึ่งส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของครอบครัวศิลปิน พันเอกธีรัตน์สมบัติสิริโฆษกกองทัพบกเผยว่ากำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบกำลังพลที่ถูกพาดพิงตามข่าวว่าเป็นกำลังพลของกองทัพบกหรือไม่เพื่อสร้างความชัดเจนในประเด็นที่สังคมให้ความสนใจแม้ว่ากรณีดังกล่าวว่าจะเป็นการกระทำส่วนบุคคลแต่กองทัพบกมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าหากการกระทำใดส่งผลกระทบต่อประชาชนและสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของกองทัพบกจะต้องได้รับการตรวจสอบและดำเนินการตามระเบียบอย่างเหมาะสมกองทัพบกให้ความสำคัญต่อความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบและพร้อมรับฟังข้อร้องเรียนตลอดจนประสานการปฏิบัติเพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างเหมาะสมทั้งนี้หากประชาชนผู้เสียหายต้องการแจ้งข้อร้องเรียนกองทัพบกพร้อมดำเนินการตามขั้นตอนที่ถูกต้องและยืนยันว่าจะดูแลกำลังพลทุกนายให้ปฏิบัติตามระเบียบวินัยของกองทัพบกอย่างเคร่งครัด